สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการลุงแจ่มออนแอร์ค่ะ ประจำวันพฤหัสบดีสดใสแบบนี้นะคะ วันพฤหัสที่ 13 มิถุนายน 2556 ค่ะ เรื่องราวที่วันนี้ลุงแจ่มออนแอร์มาพูดคุยกันนะคะ วันนี้กิ๊บไม่ได้มาคนเดียวค่ะ แต่ว่ามีแขกรับเชิญที่จะเข้ามาพูดคุยกันในรายการ เรื่องนี้รับรองค่ะ เป็นประเด็นยอดฮิตที่หลาย ๆ คนก็อยากรู้ แล้วก็ยังสงสัยกับประเด็นนี้อยู่นะคะ เรื่องของการใช้สัญญาณโทรศัพท์มือถือกับ 3G ค่ะ จริง ๆ แล้วตอนนี้เกิดคำถามขึ้นมาแล้วว่าผู้บริโภคอย่างเราได้เปรียบหรือเสียเปรียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้นะคะ แขกรับเชิญผู้ร่วมในรายการวันนี้ค่ะ คุณฐากรตันทสิทธิ์เลขาธิการกสทช ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพัชนกครับ
ค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการลุงแจ่มออนแอร์วันนี้นะคะ มั่นใจได้เลยว่าประเด็นนี้ค่ะ หลาย ๆ คนสนใจแล้วก็อยากรู้อยากเข้าใจกันแน่ ๆ นะคะ คุณผู้ชมก็อยากถ้าใครอยากรู้อยากส่งคำถามเข้ามาก็โทรกันมาสอบถามกันในรายการได้สดๆค่ะที่เบอร์ 023383837-9 ค่ะ คุณถากรคะขอคำถามแรกก่อนบางคนอาจจะยังสงสัย
ครับ
จริงๆแล้ว 3G คืออะไรคะที่เราพูดกันมาสักปี 2 ปีได้แล้วค่ะกับเรื่องนี้ค่ะ
3G ก็คือการให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงที่เพิ่มขึ้นจากในระบบ 2G เดิม
ค่ะ
นะครับซึ่งมาตรฐานของโทรคมนาคมของโลกเนี่ยนะครับกำหนดไว้บอกว่ามาตรฐานความเร็วที่กำหนดไว้ใน 3G จะต้องไม่น้อยกว่า 1จะต้องไม่น้อยกว่า 384 เมกะไบต์นะครับอันนี้ก็คือมาตรฐานที่เขากำหนดไว้แต่เพียงแต่ว่าการให้บริการจริงๆมันจะต้องมากกว่านั้นเป็นจำนวนมากมันจะต้องเป็นกิกะไบต์ขึ้นไปนะครับแต่มาตรฐานที่เขากำหนดไว้ณวันนี้ก็คืออัตราความเร็วของ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
3G นี่จะต้องไม่น้อยกว่า 384 เมกะไบต์นะครับตรงนี้เป็นมาตรฐานที่เรากำหนดไว้เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมค่ะ
ไอ้ที่ระบบ 2G เดิมที่เราใช้อยู่หรือ
ค่ะ
2G ครึ่ง 2.5 อะไรประมาณนี้นะครับก็ปัจจุบันเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นในระบบ
อืม
3G แล้วซึ่งในอนาคตถ้าเป็นระบบ 4G ซึ่งเป็น
ค่ะ
LTE เนี่ยความเร็วก็ต้อง
อืม
เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็เป็นมาตรฐานที่
ค่ะ
ITU หรือสหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศกำหนดไว้ครับ
ค่ะ แล้วอย่าง 3G ในบ้านเราในตอนนี้ค่ะ มันถึง 384 เมกะไบต์จริงๆไหมคะ
อ๋อถึงครับถึง
อืม
ตอนนี้ของเราถึงอยู่แล้วหรือเกินอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับแต่เพียงแต่ว่า ไม่ว่าจะเป็นระบบ 3G เดิม 3G เดิมก็คือ 3G ที่อยู่ภายใต้สัญญาสัมปทานเดิม
ค่ะ
บนของ AIS เนี่ยก็อยู่บนคลื่นย่าน 900 นะครับ
ค่ะ
ของ DTAC เองก็อยู่บนคลื่นย่าน 1,800 นะครับส่วนของ
ค่ะ
TrueMove ก็อยู่บนคลื่นย่าน 850 อันนี้ก็อยู่ทั้ง
ค่ะ
3 ค่ายเนี่ยก็อยู่ภายใต้สัญญาของสัมปทานของ TOT แล้วก็อีก
อือฮึ
2 ค่ายก็อยู่ภายใต้สัญญาสัมปทานของการสื่อสารแห่งประเทศไทยหรือ CAT
ค่ะ
นะครับในส่วนของ 3G ใหม่ ที่เพิ่งได้รับใบอนุญาตจากกสทช.ไปเมื่อปลายปี
อืมค่ะ
2555 อันนี้ก็เป็น 3G บนคลื่นย่าน 2.1 ก็คือคลื่นย่าน 2,100 เมกะเฮิรตซ์นี่นะครับที่เราให้ใบอนุญาตไป
ค่ะ
3 ใบ
อืม
ให้ไปที่ของ DTAC นะครับให้ไปที่
ค่ะ
AIS ให้ไปที่ TrueMove นะครับอันนี้ก็เป็นคลื่นบนย่าน
ค่ะ
3G ใหม่ที่จะต้องเปิดให้บริการถามบอกว่า
อืม
ไอ้ 3G เดิมกับ 3G ใหม่มันแตกต่างกันไหม
อืมใช่เพราะคนกันปีที่แล้วเนี่ยเป็นฮอตฮิตมากค่ะคนติดตามเรื่องของการประมูลอย่างเกาะติดสถานการณ์กันเลยแล้วก็ได้ไปทั้ง3ค่ายจริงๆแล้วหลังจากเกิดการประมูลแล้วคะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างเพราะนับถึงวันนี้ก็6เดือนกว่าเข้ามาแล้ว
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ครับ ตอนนี้ทุกค่ายเนี่ยก็ในเงื่อนไขของ TOR ที่เข้ามาเซ็นสัญญาที่เราให้ใบอนุญาตไปนะครับก็คือ
ค่ะ
1 เขาจะต้องเปิดให้บริการให้ได้ภายใน 6 เดือนซึ่งตอนนี้ทั้ง 3 ค่ายก็จะเปิดให้บริการครบแล้วนะครับก็คือค่ายของ
ค่ะ
AIS เปิดในนามของ AWN นะครับ
อืม
ในแบรนด์ของ AIS เหมือนเดิมนะครับส่วนของ
ค่ะ
True Move ก็เปิดในนามของ Real Future นะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็เปิดให้บริการไปแล้วเมื่อวันที่เข้าใจว่าวันที่ 7 พฤษภากับวันที่ 9 พฤษภาที่ผ่านมา
ค่ะ
ส่วนของ DTAC นะครับเปิดในนามของ DTAC Network นะครับ
อือฮึ
ซึ่งจะเปิดให้บริการในวันที่ 25 มิถุนายนนี้ก็คือเดือนนี้นะครับเพราะฉะนั้นทั้ง
ค่ะ อืม
3 ค่ายในเร็วๆนี้ก็คงจะเปิดให้บริการทั้งครบทั้ง 3 ค่ายแล้วนะครับส่วนในพื้นที่ที่จะต้องให้ครอบคลุม
ค่ะ
อย่างที่กสทช.บอกไว้ก็คือ 2 ปีเนี่ยจะต้องให้ได้ไม่น้อย
อืม
cover พื้นที่ไม่น้อยกว่า 50% นะครับซึ่งตอนนี้
ค่ะ
ทุกค่ายก็ยืนยันมาว่า ไม่น่าจะเกิน 6 เดือนเขาก็สามารถที่จะเปิดให้บริการ cover พื้นที่ area ทั้งหมดไม่น้อยกว่า 50% อยู่แล้ว
ก็คือนับกันช่วงแรกเนี่ย6เดือนหลังจากการประมูล
นะครับ ใช่ครับ
ก็ต้องเปิดสัญญาณให้ใช้ก็เรียกว่าตอนนี้ทุกค่ายทำ
ทำตามแล้ว
ตามกฎ TOR หมดทีนี้ก็ต้องเฝ้าดูหลังจากนี้ไปอีก6เดือนคือถึงปลายปี 2556
ครับ
ว่าทุกค่ายจะทำให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ตามสัญญา 50% เป็นอย่างน้อยเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
ภายใน
คือจริงๆเรากำหนดไว้2
ธันวาคมนี้หรือไม่
ปีแต่ทุกคนเนี่ยเขามีการแข่งขันกันทางด้านตลาดเพราะฉะนั้นเขาก็รีบเปิดให้เร็วที่สุดถูกไหมครับเปิดให้เร็วที่สุดก็คือ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ต้องใช้เวลา2 ปีแน่นอนเพราะฉะนั้นทุกคนก็คิดว่า6
อืม
เดือนตัวเองก็ทำได้ 50% อยู่แล้วนะครับซึ่งเรากำหนดไว้3 ปีจะต้อง cover 80%
ค่ะ
แต่ทุกคนก็มองว่าปีเดียวหรือปีเศษๆก็อาจจะ cover พื้นที่ไม่น้อยกว่า 80% อยู่แล้วเป็นการแข่งขันกันทางด้านการตลาด
อืม คือถ้าใครช้าไปก็เรียกว่าจะเสียทางด้านการตลาดเสียฐานลูกค้าตัวเองไปมากกว่า
นะครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
เลยทำให้เกิดการแต่ละค่ายก็ต้องแข่งขันกันเองนะคะแล้วการเปิดตอนนี้ค่ะเพิ่งเริ่มเปิดหรือว่าบางค่ายก็ใกล้ๆจะเปิดตัวเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างไหมคะกับสัญญาในตอนนี้
ใช่ครับ คือเรียนอย่างนี้นะครับว่าตอนนี้ หลังจากที่ค่ายของ AWN ก็คือในแบรนด์ของ
ค่ะ
AIS
AIS ค่ะ
เปิดไปเนี่ยนะครับเปิดไปเมื่อวันที่ 7 พฤษภา
อืม
ตอนนี้เพิ่งมีลูกค้า ที่โอนย้ายไปใช้ในนามของ AIS เนี่ยประมาณสัก 800,000 ราย
ค่ะ
นะครับ 800,000 เบอร์เนี่ยที่โอนย้ายไปแล้วนะครับซึ่งเบอร์ที่ใช้อยู่ภายใต้ AIS เดิมเนี่ยมีอยู่เกือบ 40 ล้านเบอร์นะ
อืม
ต้องเข้าใจให้ตรงกัน แล้วก็ส่วนของ True Move
ค่ะ ค่ะ
นะครับตอนนี้เข้าใจว่าเพิ่งโอนย้ายไปอยู่บน คลื่นใหม่บน 2.1 เนี่ยประมาณสัก
ค่ะ
ยังสัก 2-3 แสนรายเองนะครับ
อืม
แต่ตัวลูกค้าของ True Move เดิมเนี่ยที่อยู่ภายใต้สัญญาสัมปทานเนี่ยมีอยู่ประมาณ 20 ล้านเบอร์
ค่ะ
นะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่ากระบวนการโอนย้ายเนี่ยยังถือว่าช้าอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการจราจรที่เคยวิ่งแออัดอยู่บนถนนเนี่ยก็ยังไม่ได้แบ่งเบาไปที่บนคลื่นย่าน
อืม
2.1 อยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถามว่าประชาชนถามมาตลอดบอกว่าเอ๊ะทำไมเปิดให้บริการ 3G ใหม่แล้วเนี่ยโทรศัพท์คุณภาพสัญญาณยังไม่ได้ดีขึ้นมากเท่าไหร่
ไม่เห็นแตกต่างเลย
ใช่ครับเพราะฉะนั้นขอเวลานิดหนึ่งคือเขากำลังมีการโอนย้ายลูกค้าเพื่อที่จะแบ่งเบาให้ไปใช้บน
ค่ะ อืม ค่ะ
คลื่นย่าน 2.1 ให้เร็วที่สุด ซึ่งมติของที่ประชุมของบอร์ด โทรคมนาคมเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ก็มีมติว่าการโอนย้ายลูกค้าเนี่ยซึ่งแต่ก่อนจะต้องโอนย้ายจะต้องใช้เวลานานคือปกติก็จะต้องใช้เวลาประมาณ3วัน5วัน
ค่ะ
วันหนึ่งก็โอนย้ายได้ประมาณสัก 40,000 ราย
อืม
ซึ่งตอนนี้มติที่ประชุมบอร์ดกทคบอกว่าโอนย้าย จะต้องได้ไม่น้อยกว่าวันละ 400,000 ราย
ก็คือ 10 เท่าจากเดิมนะคะ
10 เท่าจากเดิมนะครับ
ค่ะ
10 เท่าจากเดิมเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเรามีการโอนย้ายโดยที่ไม่ต้องย้ายซิมไม่ต้องเปลี่ยนซิมเลย
อืม
เพราะฉะนั้นจะทำให้ประชาชนเนี่ยโอนย้ายถ้าต้องการจะไปอยู่บนคลื่นย่าน 2.1 เนี่ยจะโอนได้ทันทีเร็วมากขึ้นกว่าเดิมซึ่งเรากะว่าถ้าจะโอนไปทั้งหมดเนี่ย ถ้าคิดว่าสัก 40% ของทั้ง 3 ค่ายนะครับอาจจะประมาณสัก
ค่ะ
30 หรือ 40 ล้านเบอร์
อืม
อาจจะต้องใช้เวลาสักเดือนหรือ 2 เดือนในการโอนย้ายซึ่งตรงนี้เราจะลดขั้นตอนลดเวลาในการโอนย้ายให้เร็วที่สุดเพราะฉะนั้นหลังจากที่
ค่ะ
ประชาชนได้โอนย้ายไปอยู่ใน คลื่นใหม่แล้ว
ค่ะ
ในย่านใหม่นะครับก็จะทำให้การจราจรที่เคยแออัด ในช่องสัญญาณเดิมเนี่ยนะครับ
อืม
ก็จะต้องลดลงเพราะว่าจำนวนปริมาณลูกค้าเนี่ยน้อยลงแล้ว
ลดลงไปด้วยค่ะ
ก็จะไปอยู่บนคลื่นใหม่ด้วยเพราะฉะนั้นประชาชนก็คงจะได้รับการบริการที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้ครับ
อืมค่ะ การย้ายไปคลื่นใหม่ค่ะ ประชาชนบางคนเขาบอกว่าเขาก็สงสัย
ครับ
เขาต้องไปแจ้งกับทางผู้ให้บริการไหมคะว่าต้องขอย้ายคลื่นใหม่หรือว่าทางผู้บริการเนี่ยผู้ให้บริการเนี่ยจะย้ายคลื่นให้เขาโดยอัตโนมัติ
คือปกติแล้วเนี่ยหลักของเรานะครับว่าประชาชนจะต้องแจ้งการโอนย้ายไปด้วย
อืมค่ะ
เพื่อความหมายถึงว่าเป็นเจตนาของประชาชนเองที่เขาจะโอนย้ายไปอยู่ตรงโน้นนะครับแต่ตอนนี้ทุกค่ายเนี่ยก็พยายามใช้การตลาด
อืม ค่ะ
หมายถึงว่าเขาส่งเป็น SMS ไปถึงลูกค้าบอกว่าอยากจะโอนย้ายหรือไม่ถ้าโอนย้ายเขาให้ตอบรับกลับไปนะครับพอตอบรับกลับไปก็ถือว่ามีการโอนย้ายแล้ว
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งปกติตอนนั้นน่ะ การโอนย้ายโดยวิธีนี้เราถือว่ายังไม่เป็นการโอนย้ายที่ถูกต้องตามระเบียบของกสทช.
อืม
นะครับ ก็ทำให้ประชาชนเนี่ย ยิ่งเกิด ความสับสนมากยิ่งขึ้นสับสนก็คือหนึ่ง
ค่ะ
จะต้องไปแจ้งโอนย้ายต่อศูนย์บริการก็ยิ่งช้าถูกไหมครับอยากจะไปใช้บนคลื่นย่าน
อืม ค่ะ
2.1 เพราะฉะนั้นมติที่ประชุมของบอร์ดกตค.ในอาทิตย์ที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็คือเขาส่ง SMS ไปแล้วเนี่ยถ้ามี SMS ยืนยันกลับมาแล้วก็ถ้ามีการโอนย้ายแล้วเนี่ยก็ถือว่า ลดขั้นตอนในการทำเราก็จะมีการแก้ไขปรับปรุงระเบียบเรานิดหนึ่งเพื่อที่จะให้การโอนย้ายอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนมากที่สุดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการลดขั้นตอนกระบวนการในการโอนย้ายนะครับ
ค่ะ อืม เท่าที่คุณถากรตรวจสอบตามแพ็กเกจของคลื่นความถี่ต่างๆนะคะ
ครับ
ตามของค่ายมือถือต่างๆเนี่ยแพ็กเกจในการที่จะโอนย้ายไปยังคลื่นความถี่ใหม่เนี่ยค่ะ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นไหมคะ
คือ
ส่วนที่ตรวจสอบ
ค่าโอนย้ายตอนนี้เราลดค่าบริการลงมาที่เดิมเนี่ย99
อืม
บาทนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ค่าบริการในการโอนย้าย29 บาท
29 บาท
29 บาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ทุกค่ายเนี่ยก็คือถ้ามีการโอนย้ายลูกค้าจากจะโอนย้ายจาก AIS ไปอยู่ที่ AWN ก็จ่ายแค่29
ค่ะ
บาท
อืม
หรือว่า AWN เองจะโอนย้ายไปอยู่ที่ True Move